เครดิตผู้แปลถ้าใครอยากอ่านเองก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจของผู้แปลเลยนะครับ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าฉันจะเลิกงานดึกขนาดนี้ เอ๋ สวัสดีเซสนาจัง เธอก็กำลังจะกลับบ้านเหมือนกันงั้นหรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๋เซสนาจังเป็นอะไรนะ เธอดูไม่เหมือนเดิมเลยนะ ขอโทษนะคะ ฉันหนีเขามาไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเธอกำลังทำงานอยู่ เราเป้าหมายรู้ตัวก่อน เธอ กำลังขอความช่วยเหลือจากเรางั้นหรอ พอดีว่าเพื่อนร่วมงานฉันชวนไปงานเลี้ยงค่ะ ฉันปฏิเสธเขาไม่ได้เลย ซึ่งงั้นแปลว่าเธอเมาอยู่งั้นหรอ เพื่อนร่วมงานเธอน่ากลัวแฮะ ที่ทำให้เซสนาจังเมาได้ขนาดนี้ เออเออ ฉันว่าเราเดินติดกันเกินไปแล้วนะ อืม ฉันว่าเรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอโทษนะคะที่ฉันมารบกวนคุณ ไม่หรอกไม่หรอก มันไม่ได้รบกวนฉันอะไรเยอะหรอกนะ งั้นขอฉันอยู่ต่อแบบนี้ไปสักพักได้ไหมคะ ดีมากเซสนาจัง ฉันชอบตอนที่เธอซื่อสัตย์ต่อตัวเองแบบนี้ได้อยู่แล้ว ได้สิ อยู่แบบนี้ได้นานเท่าที่เธอต้องการเลยก็ได้ แผ่นหลังของคุณทำให้ฉันคิดถึงบางอย่างด้วยล่ะคะ อะไรงั้นหรอ วันเด็กของฉันนะคะ นี่รู้ว่าเธอกำลังเปิดเผยอดีตอันดำมืดของเธอ เป็นเหมือนที่ผู้คนเคยพูดเอาไว้ ตอนเราเมาเรามาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ตัวฉันเองก็นึกภาพตอนเซสนาจังตอนเป็นเด็กไม่ออกเหมือนกันเลยแฮะ เธอจะเป็นยังไงกันนะ ตอนนั้นพ่อของฉันสอนฉันมาดีนะคะ ในเรื่อง การโจมตีโดยใช้การต่อยเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อฆ่า เออ นี่เหรอผลจากการสอนของพ่อเธอนะ มีเมียเป็นฆาตกรก็แบบนี้นี่แหละ แต่ถ้าน่ารักขนาดนี้ต่อให้ตายผมก็ยอม อย่างที่คิดฉันควรควบคุมสติของฉันไว้สักหน่อยหรือเปล่าคะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะนะ มันเป็นวิธีการฆ่าที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะคะ มีอีกอย่างนะคะ ถ้าคุณลองจับเหรียญของคุณและดึงมันแบบแรงแล้วก็ อาการสื่อของคุณก็จะหายไปด้วยล่ะคะ อ๋อ มันสะดวกดีใช่ไหมล่ะคะ มีอีกนะคะ ร่องสอดเดียวของคุณเข้าหูทั้งสองข้างดูค่ะ มันก็ดูน่ารักดีนะ แต่บ้านจะเชื่ออะไรได้ก็หรอ ได้สิคะ และก็อาจจะลองดื่มน้ำเย็นๆก็ดีเหมือนกัน มันก็ดูใช้ได้เลยนะ แต่ฉันอยากดื่มน้ำมากกว่านะ เพื่อนร่วมงานให้ฉันมาอยู่นะคะ จะเสนาจังนั่นมัน รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแล้วค่ะ ลมแรงจังเลยแฮะ ฉันว่าเราควรรีบกลับได้แล้วนะคะ อากาศชักเริ่มเย็นแล้วสิ เธอไม่รู้สึกหนาวบ้างหรอ ฉันดูไม่รู้สึกหนาวหรอคะ อาจจะใช่ก็ได้นะคะ คุณลองสัมผัสด้วยตัวเองสิ เอ๋ สัมผัสววันนี้เธอดูใจกล้าจังนะ ฉันไม่ให้จับในที่แปลกๆสักหน่อยค่ะ ถึงเธอจะให้จับที่เอวของเธอ ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ดี แม่ ฉากนี้เป็นฉากที่ ดี อุ่นจังแฮะ เพราะว่าฉันเลือกสภาพอากาศตอนทำงานไม่ได้ ฉันเลยมีอุปกรณ์พิเศษไว้อยู่ค่ะ อุปกรณ์พิเศษก็หรอ ถึงผ้าหนาๆจะใช้ได้ผลแต่ว่าสิ่งที่ฉันนำมาใช้มันมีประสิทธิภาพมากกว่านั้นค่ะ อุปกรณ์นั้นมันคืออะไรกันแน่นะ แผ่นทำความร้อนเครื่องทำความร้อนขนาดพกพา ผ้าพันท้อง เป็นความรู้ในชีวิตประจำวันที่สำคัญจริงๆ ยังมีอีกนะคะ เช่นนี้และนี่ไงคะ เหมือนเธอเป็นนักมายากลเลยแฮะ คุณหนาวหรือเปล่าคะ ฉันก็รู้สึกหนาวนิดหน่อยแต่ไม่มากหรอกนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันมีอะไรให้คุณด้วยค่ะ เธอจะเอาอะไรออกมาจากเสื้อนั่นเองนะ เสื้อฉันมันพิเศษขนาดนั้นเลยหรอคะ ถึงทำท่าทางตื่นเต้นแบบนี้ ฉันก็คิดว่าจะมีอะไรที่แปลกๆออกมาสิ ผ้าพันคอของเธอนี่น่ารักจริงๆ มันทั้งสะดวกและดูไม่เหมือนอาวุธ ทั้งปิดตาทรมาน หรือเอามาทำความสะอาดเรียดได้ ฉันเลยพกไว้บ่อยๆนะคะ เธอยังไม่ได้ใช้มัน ใช่ไหม ฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากนักหรอกค่ะ ทำไมจะรู้สึก หนาวหนาวแฮะ ลมแรงหรอคะถึงได้เธอสั่นขนาดนี้ ฉันว่าอวัยวะภายในของฉัน มันสั่นมากกว่านะ มีอะไรงั้นหรอ ฉันขอเวลาสักพักก่อนนะคะ ฉันต้องขอเตรียมใจก่อน เตรียมใจอะไรงั้นหรอ ทำไมเธอมองฉันแบบนั้นล่ะ ฉันเตรียมใจเสร็จแล้วค่ะ ถ้าฉันทำแบบนี้คุณยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเออเออฉันว่าจะเสร็จแล้วจัง เธอ คุณคิดว่าฉันยังเมาอยู่ไหมคะ อืม ฉันว่าเธอน่ารักมากเลยนะ มันน่าอายกว่าที่ฉันคิดไว้ค่ะ มันคงไม่แสดงที่หน้าฉันสินะคะ ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังอุ่นอยู่นะ เรากลับบ้านกันเถอะ นั่นสินะคะ พวกเราจะไปแบบนี้จริงเหรอ ฉันคิดว่าเราเดินกลับบ้านแบบนี้ดีแล้วล่ะค่ะ อารมณ์ดูโรแมนติกดีแฮะ นี่เป็นตำแหน่งป้องกันความเย็นที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงอพาร์ตเมนต์สักทีนะ รีบไปที่ลิฟต์เร็วๆเลยค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ ดูเหมือนว่าฉันอิจฉาพวกคุณจังนะที่รักกันขนาดนี้
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. Crazy, crazy, crazy.